สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง FC พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เนาะ พบกันในรอบของวันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 แนวทางวันเสาร์จะเป็นยังไงใครจะปังมาลุ้นไปด้วยกันเนาะก่อนอื่นเรามาสรุปแนวทาง วันศุกร์ที่ 17 แข่งกันปังทั้ง4นอยและลาวครับ เฉพาะกิจครับ087 ล่าง 92 พิเศษ 940 ล่าง 54 ปกติครับ 435 ล่าง 38 ปิดท้าย VIP 860 ล่าง 06 860 ล่าง 06 แก้วเป็นไงล่ะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างงี้ฮานอยช่วงเนี้ย มันจะเป็นงี้อีกแล้วฮานอยเอ้ยเนาะ ให้ 54 เฉพาะกิจมันมาอะไรฮะมาพิเศษ ให้38พิเศษมาอะไรฮะ มา ปกติ อ้าว บอกแล้วสลับรอบมันก็เป็นไปได้นะครับ สลับรอบก็มีเนาะอ้าวก็ตามแต่พอดีนะครับ หลายๆท่าน FC หลายๆคนก็ น่าจะรู้แนวทางเนาะกันไปด้วยก็ดีเนาะอ้าว ยังไงก็ยังเฮงยังปังก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังทั้ง4นอยเนาะเจาะเน้นๆเลยครับ 87 92 54 38 วิน435เนาะอ้าว ก็เฮงปังกันไปสำหรับสายเจาะวินกันอ้าว เด่นวันก็มาดีเนาะเด่นวันก็มาดีอยู่นะครับ ทั้ง4ก็มาทั้ง7ก็มานะครับ แม่6ก็มาแม่ ปังอยู่อ้าวปิดท้าย2 ทุ่ม 3ฝั่งของลาวพัฒนาเลขไหล947วาง9743นะครับออกอะไรเอ่ย256ล่าง92วัดซัน แม่เมื่อวานให้เด่น3ก็เด่น1เนาะต้องขออภัยด้วยเนาะ บอกว่าชอบ3ก็ชอบ1ลาวอ้าวขออภัย ก็มาแค่ไหลกับเด่นเนาะอ้าวยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับหวยมีเข้ามีหลุดจ้า มาดูแนวทางสีมัดรวมรอบวันเสาร์นะครับเสาร์ที่18กุมภาพันธ์เนาะใครเชิงจะปังสีน้อยมัดรวมสู่เจาะพิฆาตของเรานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีของคนที่ปังรอบเมื่อวานนะครับวันศุกร์ทั้งลาวและฮานอยแหมมีคนเห็นเงินปังเยอะเลยลาวก็ต้องขออภัย แหม มาตัวเก่าอีกแล้วเนาะ เหลือเชื่อเงือดไหล <laughs> อ้าวมาจัดฮานอยเราดีกว่ามา เด่นรอบวันนี้ไม่แพ้รอบวันศุกร์แน่นอนเราลองเฮงปังตรงรอบหรือสลับรอบก็ดีนะครับยังไงก็ลองดูนะครับนำไปใช้ได้ตั้งแต่หวยทุกรอบเนาะหุ้นต่างๆก็นำไปใช้ดูนะครับในตารางติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับตัวที่ชื่นชอบไม่ติ๊กไม่เน้นมาเช่นกันเนาะห้ามพลาดห้ามเผลอเดียวกำชับตลอดนะครับ นอกตาราง6305วันนี้ เด่นวันวิ่งรัวรัวรัวจ้าเด่นวันยังไงก็มาหมดครบจบกระบวนแล้วกันนะครับ เบิ้ล 004466 อะไรก็เป็นไปได้ยังไงก็ห้ามเผลอห้ามพลาดเลยเดียวเนาะตัวที่ชื่นชอบกับตีกันให้หมดแล้ว3ตัวให้3ชุดยังไงก็ตัดเล่น2ตัวหน้า2ตัวหลังไปและกลับเสมอนะครับ ลองดูครับสำหรับ4หน่อยในรอบวันเสาร์ ยังไงก็ ขอให้ปังนะครับยังไงพี่น้องก็ตามแต่พอดีเนาะหวยมีเข้าไม่ดูตามรอบที่ชอบวางในรอบที่ใช่ยังไงก็เฮงก็ปังครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์นะครับ ดูแนวทางแล้วเป็นกำลังใจแอดมินคือการกดไลค์นิ้วโป้งเนาะกดนิ้วโป้งขึ้นเนอะอย่ากดลง <laughs> เฮงๆปังๆทั้ง4หน่อยรอบวันเสาร์ยังไงก็เย็นย่ำร่ำรวยกันต่อครับพี่น้องสำหรับคลิปก็สวัสดีจ้า